สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้าทาง Shopee นะคะ กลับมาพบกับ Pungklom อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราไลฟ์อยู่ที่ Facebook Pungklom นะคะ ในวันศุกร์วันนี้มาเจอกันวันหยุด
ใช
เนาะ
่
ค่ะ วันนี้ร้านเราก็จะลูกค้าเยอะนิดนึง ก็เลยเดี๋ยวรีบไลฟ์กันก่อนแต่เช้าเลย เดี๋ยว ชวนมาเที่ยวร้านกันค่ะ ให้ดูบรรยากาศร้านในเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา เดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูนี่นะคะ ลูกค้ามาเยอะมากต้องขออภัยถ้าเกิดว่าเราแบบดูแลไม่ทั่วถึง เพราะบางทีมาชนกันนะคะ เราก็พยายามจะจัด personal shopper ให้แบบดูแลลูกค้าได้ทั่วถึงเนาะมีช่วงพีคเหมือนกันที่แบบเข้ามาพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แนะนำมาช่วงเช้าก็จะแบบสบายๆนิดนึง ถ้ามาช่วงเย็นลูกค้าชนกันนะคะ ก็มาพบเรากับเราที่ Pungklom เมืองทองธานีได้ อยู่ห่างทางด่วนแค่
ค่ะ
5 นาทีนะคะ ลงทางด่วนเมืองทองธานีมา แล้วก็ 5 นาทีถึงเลยกด Google ค่ะ หาง่ายจอดง่าย เดินขึ้นร้านได้เลยนะคะ
แล้วก็ร้านเปิดทุกวันนะคะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ มาได้ทุกวันเลย
ค่ะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกอยู่ไกลเมืองทอง สามารถคุยกับ Personal Shopper ของเรานะคะ ได้ทางวิดีโอคอลค่ะ นัดเวลามาแล้วก็สามารถเลือกได้เลย สมมติว่าเคยคุยกับคนไหนเป็นประจำมาก็บอกว่าอยากคุยกับพี่หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพี่หญิง standby นัดเวลากัน แล้วก็เราก็เหมือนกับมาที่ร้านได้เลยเนาะด้วยวิดีโอคอลค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้เป็นเรื่องของผ้ารัดหน้าท้องกับเข็มขัดพยุงครรภ์จริงๆแล้วอันนี้มันเกิดปัญหาหลายๆคนเป็นคุณแม่ท้องแรกอะเนาะพี่หญิงก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะต้องเตรียมอะไรเกิดอะไรขึ้น
ใช่เข็มขัด ค่ะ
แต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของรูปร่างของเราเลยนะคะ ซึ่งอย่ามองข้ามอย่าไปมองแค่ว่าของของลูกอะเพราะคุณแม่นะหลังจากคลอดอะมันจะมีความกังวลเรื่องรูปร่างอะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
ฉันจะกลับไปผอมเหมือนเดิมเมื่อไหร่อะไรอย่างงี้นะคะ ขอดูรูปหน่อยว่าหลังจากคลอดเสร็จอะ
มันก็จะมีปัญหา
ท้องเราจะเหมือนคนประมาณท้อง8 เดือนมันไม่ได้ยุบหายไปเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ในภาพนะคะก็จะเห็นว่าไม่ว่าคุณแม่จะคลอดธรรมชาติหรือผ่าคลอดค่ะอาจจะมีเป็นแผลเป็นหรือว่าถ้าคุณแม่คลอดธรรมชาตินะคะตอนที่ท้องขยายอะค่ะเขาก็จะแบบใหญ่มากแล้วพออยู่ดีๆนะคะเราคลอดเรียบร้อยอะค่ะท้องมีการยุบลงไปนะคะแต่บริเวณหน้าท้องอะค่ะที่อาจจะเกิดอาการย้วยได้
ใช่
ค่ะ
มันจะไม่ได้แบบปึ๊บลงไปเลย ทีนี้
ค่ะ
รวมถึงคนที่ผ่าคลอดก็จะต้องใช้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ เวลาคุณแม่มาเตรียมคลอดอะที่ Pungklom ก็จะแนะนำว่าคุณแม่ซื้อผ้ารัดหน้าท้องไปด้วย ถึงแม้โรงพยาบาลจะมีให้ แต่ว่าคุณภาพมันอาจจะไม่ได้
เหมือนกันใช่ค่ะ
อย่างใจเราอะ แต่อันเนี้ยเป็นของ Mystery of Mama นะคะเขาก็จะมีออกมาหลายๆรุ่น
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปถึงผ้ารัดหน้าท้องอะค่ะ พี่อยากให้เริ่มตั้งแต่ตอนตั้งท้องเลย
ค่ะ
เพราะว่าตอนตั้งท้องอะท้องเรามันแบบใหญ่ใช่ไหมคะ บางคนแบบน้องแฝดอย่างเงี้ย คุณแม่ท้องใหญ่มาก เราจะแนะนำให้ใส่เข็มขัดพยุงครรภ์แบบนี้นะคะ
ค่ะ
คือตัวนี้มันจะพยุงไว้ก็คือ ช่วยดันให้หลังเราตรง
ค่ะ
แล้วก็กระชับท้องเราอ่ะเพราะนึกออกไหมเวลาท้องเราใหญ่มันเหมือนลูกโป่ง
ค่ะ
เวลาเราเดินก็แกว่งไปแกว่งมาแกว่งมาแกว่งไป ถ้าเราใส่ตัวนี้ให้กระชับไว้นะคะ มันก็จะลดอาการท้องแตกลายได้ด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าผิวหนังมันถูกล็อกไว้ มันไม่แกว่งไปมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ทำให้เราเดินได้สบาย อันนี้มันจะมี 2 รุ่นนะคะ เป็นรุ่น Extra Support กับรุ่นธรรมดา แต่พี่ขอลองใส่ให้ดูได้ไหมแต่พี่ไม่มีท้องเดี๋ยวนะ
ค่ะ พีชีพ พีชีพ
แต่ว่าจะใส่ให้ดูว่ามันดีกว่าพยุงครรภ์อื่นๆยังไง ของ Belly Lift เนี่ยนะคะ นี่นะคะ
ข้างหลังก็จะมีช่อง
ข้างหลังจะเป็นช่องใส่ตัวประคบได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาตัวประคบมาให้ดูทีหลัง คือประคบร้อนประคบเย็นได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ใส่ไปแบบนี้ อันนี้อยู่ข้างหลังก่อน
มีไหมคะ
อันนี้แปะไว้ข้างหน้า นี้ใช่ไหมคะ สมมุติว่าท้องพี่ใหญ่นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ของอันอื่นนะมันก็จะประคองแค่นี้ แต่ตัวนี้ค่ะ เขาดีตรงที่ว่าเขามีอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ มาแปะ ช่วยกระชับให้สบายขึ้น เวลาเราเดินเนี่ย เราก็อาจจะรัดแน่นหน่อยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะนั่งปุ๊บ เราก็คลายตรงนี้ให้มันแน่นน้อยลง คลายตรงนี้ให้แน่นน้อยลง แล้วก็นั่งได้สบายใส่ได้ทั้งวัน แนะนำสำหรับคุณแม่ที่แบบท้องเริ่มใหญ่แล้ว อย่างเช่น 5 เดือนก็น่าจะใส่ได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ5เดือนเริ่มได้เลย
5-6 เดือน ยิ่งถ้าเป็นคุณแม่น้องแฝดเนาะ แนะนำเลย เพราะไม่งั้นเราจะมีปัญหาเรื่องปวดหลัง แล้วมันก็แบบมันไม่ไหวอะ่ะ
ค่ะ
บางคนก็ต้องพบคุณหมอค่ะ
ค่ะ
ก็มี 2 รุ่นใช่ไหมคะพี่หญิง
ใช่ค่ะก็จะมี2รุ่นค่ะอันนี้ราคา1,890 บาทนะคะ
ค่ะ มันจะมี 2 รุ่นก็คือ 2 สีแบบนี้นะคะ สีนี้จะเป็น
ค่ะ
support แบบธรรมดา ส่วนถ้าใครต้องการแบบ extra support หนาหน่อยก็คือจะเป็นสีนูดที่อ่อนกว่านะคะ
ค่ะ
ลองสอบถามเข้ามาได้ค่ะ
แล้วก็เรามีโปรโมชั่นค่ะ ถ้าหากว่าซื้อสินค้านะคะเกี่ยวกับพยุงครรภ์หรือผ้ารัดหน้าท้องค่ะรวมถึงแผ่นประคบร้อนนะคะซื้อครบ 1,500 บาทค่ะได้รับของแถมเป็นผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าอาบน้ำค่ะ1กล่องค่ะลายแมงปอค่ะตัวนี้ก
อ๋อไหน
็ อืม
ซอฟฟินใช่ไหมคะ
สักครู่นะคะ ใช่ค่ะ
ของแถมยังไม่มา ตัวซอฟฟินเนี่ยก็เป็นผ้าอ้อมนะคะ ที่แบบเนื้อนุ่มมาก สำหรับวันนี้ใครซื้อวันนี้ของที่เราไลฟ์ก็แถมให้เลย ครบ
ใช่ค่ะ
1,500 บาทอันนี้เนาะ จริงๆ อันเนี้ยพี่ซื้อให้หลานไปโรงเรียนด้วยนะ เป็นผ้าเช็ดหน้า
ค่ะเขาก็จะเป็น
มันนุ่มดี
ใยไผ่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แห้งเร็ว แล้วก็พอมันเป็นใยไผ่ก็คือมันจะไม่สะสมแบคทีเรียค่ะ
ใช่ค่ะก็จะแถมให้เลย1กล่องนะคะ
โอเค ค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงตัวที่เราควรจะเตรียมไปเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นไอเทมที่ขายดีที่สุดเลยเนาะพี่หญิงเวลาเตรียมคลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นผ้ารัดหน้าท้องค่ะ เดี๋ยวให้พี่หญิงอธิบายนะคะ
นี่
อยู่ทางโน้น
ผ้ารัดหน้าท้องนะคะก็จะช่วยนะคะ นี่ค่ะช่วยให้คุณแม่คืนรูปร่างนะคะ นี่เลยค่ะ ช่วยให้คืนรูปร่างมาเหมือนก่อนขณะตั้งครรภ์นะคะ ก็จะมีหลายขนาดด้วยกัน แล้วก็ใช้ง่ายค่ะ ตัวนี้
อันนี้ให้ดูวัสดุก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะเปิดคลิปวิธีการใส่ให้ดูอีกที
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะวัสดุก็คือที่พี่ชอบเลยนะหนึ่งคือเวลโก้ของเขาว่ามันจะไม่คมค่ะ
ค่ะ
มันจะไม่บาดผิวเป็นเวลโก้อย่างดีแล้วก็ของคนอื่นน่ะเขาจะรัดชั้นเดียวแต่ตัวเนี้ยรัดเพิ่มได้นี่นะคะ
ค่ะ ก็คือดึงนะคะตามขนาด
ลักษณะเหมือนที่เราเมื่อกี้พี่ลองใส่ตัวพยุงครรภ์ให้เหมือนกันเราอยากรัดเพิ่มแค่ไหนเราก็รัดแค่นั้นเวลาเราเดินมันอาจจะรัดมากนิดนึงแต่ถ้าเกิดเรานั่งเราก็ขยาย
ค่ะ
ออกนิดนึงเพื่อความสบายเพราะว่าเราจะต้องแบบย่อตัวลงนะคะเดี๋ยวจะลองเปิดคลิปการใส่ให้ดูนะคะถ้าลูกค้าทาง
ค่ะ
Shopee ไม่เห็นมาดูทาง Facebook ได้นะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอค่ะ เริ่มแรกนะคะเราก็จะนำนะคะ ตัวนี้แกะออกก่อนทั้งสองด้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะหันหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะนำตรงนี้ค่ะ แปะบนแล้วก็ล่างนะคะ ตามขนาดของตัวเรา
วางให้เรียบๆแล้วก็แนะนำแปะข้างบนก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แปะข้างล่าง
แล้วก็ จะเห็นว่าจะมีตัวปรับขนาดอีกอันนึงนะคะ สองฝั่งหน้าหลังอย่างนี้เลยค่ะ ซ้ายขวา แบบนี้นะคะ เราก็จะยืดค่ะ แต่อันนี้หุ่นเบาเดี๋ยวขออนุญาต
ต้องจริงๆต้องเป็นคนที่ใส่นะคะใส่เองจะถนัดกว่า
จับ เดี๋ยวหุ่นจะล้ม ใช่ค่ะ
นะคะดูตามคลิปใน
นี่เลยค่ะ
Live ก็ได้ค่ะเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยรัดรอบเอวให้เล็กลงด้วยนะคะ
แล้วก็เมื่อเราสามารถใส่ได้ตั้งแต่เหมือนกับหลังคลอดเลยค่ะ จะช่วยให้คุณแม่ไม่ปวดหลัง เดินเหินอะไรก็จะสะดวกลดอาการหน่วงหน้าท้องนะคะ ตัวนี้
ค่ะ โอเค
แล้วก็ลดแรงเหวี่ยงด้วย
ก็ตัวนี้นะคะนอกจากจะเป็นรุ่นสีเทานี้เราก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งสำหรับคุณแม่ที่ต้องการความกระชับมากๆอ๋อขอโทษ
ค่ะ เดี๋ยวขอราคารุ่นสีเทาก่อนนะคะ
สีเทานะคะเป็นรุ่น Signature ใช่ไหมคะราคา
ค่ะ
2,250 บาทค่ะตัวนี้มีไซส์ไหมคะขอดูหน่อยว่ามันจะมี range ของไซส์ยังไง
มีค่ะ จะมีเป็น S M หรือจะเป็น
อ๋อ L XL 2XL ซึ่งเดี๋ยวถ้าใครจะซื้อนะคะขอดูตารางได้นะคะ
L XL ค่ะ เขาก็จะมีตารางนะคะว่าก่อนคลอดให้วัดเท่าไหร่หรือหลังคลอดให้วัดเท่าไหร่ค่ะ
ข้างหลังอย่างนี้ เดี๋ยวทาง แอดมินจะส่งให้ดูได้แต่ว่าเมื่อไหร่ล่ะที่ฉันจะวัดก็คือเราก็จะวัดตอนที่เราท้อง8เดือน
ใช่ค่ะประมาณ
เพราะว่าหลังจากเราคลอดปุ๊บท้องเราจะยุบมาเท่ากับ8เดือนโอ๊ยท้อใจอ่ะ
8 เดือน
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆยุบไปเองนะคะ แต่แนะนำว่าให้เตรียมไปโรงพยาบาล เพราะว่ายิ่งคุณแม่ที่ผ่าคลอดอะค่ะ
ค่ะ ก็จะเจ็บแผล
ใช่บางโรงพยาบาลเขามีให้นะ แต่มันอาจจะไม่กระชับเท่าอันเนี้ย ยิ่งเราใส่กระชับเท่าไหร่อะเวลาเราเดินเราต้องเดินไปดูลูกไปให้นมน้องอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหมอเขาจะพยายามให้เราเดินเคลื่อนไหวเนาะ
ค่ะ
มันจะต้องคอยพยุงท้องแล้วก็แผลเราไว้เราจะได้ไม่เจ็บแผลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
แต่ถ้าเกิดใครอยากได้รุ่นที่มัน support มากขึ้นก็จะเป็นรุ่น Bamboo ค่ะ
ค่ะก็วิธีการใช้งานเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าคุณสมบัติเขาอะค่ะจะดีกว่าตรงที่ว่าตัวนี้นะคะจะเป็นแบมบูจะช่วยในเรื่องกลิ่นนะคะแล้วก็จะช่วยเผาผลาญหุ่นของคุณแม่ได้ดียิ่งขึ้น
หมายถึงเรื่องกลิ่นอับอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเวลาใส่ไปนานๆอย่างเงี้ยค่ะจะช่วยเรื่องกลิ่นอับได้แล้วก็ตรงนี้นะคะด้านหลังค่ะเขาก็จะเป็นโครงที่ช่วย
อ๋อ
support หลังคุณแม่เวลาเดินนะคะได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
ค่ะ โอเค
ตัวนี้
อันนี้เดี๋ยวเปิดคลิปวิธีใส่ให้ทาง Live Facebook ดูนะคะ แต่ส่วน
ค่ะ
Shopee กับ
IG
IG เดี๋ยวพี่จะพีชีพเองค่ะ
<laughs>
นะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้นะคะด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ มีที่ใส่ตัวประคบนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เราใส่นะคะ เราวางตำแหน่งให้ถูกต้องตรงด้านหลังก่อนนะคะ แล้วเอาแผ่นข้างหน้านี้มาปะ จึงๆแปะข้างบนก่อน อันนี้พี่อาจจะแบบไม่เป๊ะมากนะ เพราะมองไม่เห็นกระจก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อันนี้ เนี่ยกระชับให้แน่น ทีนี้ตัวนี้
ค่ะ
อยากให้แน่นอีกกางออกอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาแปะด้านหน้า นะคะ ให้เอวเล็กลงเห็นไหมคะ เอวก็จะเล็กลงกระชับเลย
เวลาใช้งานจริงอะค่ะสามารถใส่ด้านในได้เลยนะคะแล้วเราก็เอาเสื้อออกมาเหมือนกับทำกิจวัตรประจำวันได้ปกติเลย
ใช่ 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 อันนี้พี่ไม่กล้าใส่ด้านในไง เพราะว่าเกรงใจลูกค้า
<laughs> เดี๋ยวโป๊ะค่ะ
ค่ะ ก็เวลาเราอยากจะปลดออกเราก็ ดึงตัวนี้ออกก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะ ตัวเวลโก้เขาจะไม่บาดผิวค่ะ นี่นะคะ
ดีมากๆเลย
ก็เป็นแบบนี้ เวลาซักทำความสะอาดก็ใช้ซักมือเนาะ
ค่ะ
แล้วก็บีบเบาๆตากในที่ร่มค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ ราคาอยู่ที่2,590 บาทค่ะ
เป็นรุ่นแบมบูเนาะ
ใช
ถ้าเกิดว่าใครสนใจ
่
อยากสอบถามอีกทีนึงว่าฉันจะเหมาะกับรุ่นไหนอะไรเงี้ย ก็สอบถามมากับ ทางแอดมินของเราได้นะคะ ทาง IG Pungklom Baby Shop LINE แอด Pungklom หรือว่าโทรมาก็ได้ค่ะ หรือว่ามาที่ร้านเราก็ได้นะคะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นเข็มขัดรัดสะโพกหลังคลอดนะคะอันนี้ก็จะช่วยพยุงเหมือนกัน ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ก็เวลาใส่นะคะก็ใส่ง่ายค่ะก็จะรัดเหมือนเดิมเลย ก็คือใส่เข้าไปที่ท้องนะคะ
อันนี้เหมือนมีส่วนต่อขยายไหมคะพี่หญิง
ตัวใช่ค่ะตัวนี้ค่ะก็คือปรับได้เลย
อ๋อ ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือเขาทำให้ขนาดมันไม่ได้สูงมากเพื่อให้คุณแม่ปรับให้รัดได้ตามต้องการเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ถ้าเกิดใครใส่อันใหญ่แล้วรำคาญแบบอยากใส่แค่นี้ก็โอเคนะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ราคา 1,240 บาทนะคะ มีความยืดหยุ่นสูงเนาะ เป็นส่วนผสมของผ้าฝ้ายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วก็ไม่ร้อนค่ะ
ค่ะ
อันถัดไป จะเป็นกางเกงบ้างละคือสำหรับบางคนที่ไม่อยากจะใส่แบบตั้งแต่กางเกงเลย
กางเกง ค่ะ
มันจะมีกางเกงรุ่นพิเศษสำหรับคนที่ผ่าคลอดมานะคะ
ค่ะ
เขาจะม
เดี๋ยวี
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แผ่นซิลิโคนดูแลแผลผ่าคลอด
ค่ะก็คือตัวนี้
นะคะ อันนี้เราพลิกด้านในให้ดูเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ จะเป็นแผ่นซิลิโคนเป็นเกรดการแพทย์เลยนะคะ
ด้านใน
ที่จะสามารถปกป้องแผลผ่าคลอด แล้วก็เร่งการสมานแผล ลดอาการบวมแดงคัน
ค่ะ
แล้วก็ลดรอยแผลเป็นด้วยค่ะ มันจะเป็นกางเกงในเอวสูงขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยกระชับสัดส่วนไปในตัวด้วยเนาะ
ค่ะมีสองสีให้เลือกนะคะ
ค่ะ ตัวเนื้อผ้าเขาเป็นเส้นใยทอพิเศษ
ตัวนี้
นะคะ เพื่อเพิ่มแรงกดบนแผลผ่าคลอด แล้วก็จะกระชับแล้วก็ไม่เจ็บแผลด้วย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เราจะใส่ได้เมื่อไหร่
ก็จริงๆแล้วถ้าเป็นรุ่นแผลอย่างนี้นะคะให้แผลเหมือนกับตกสะเก็ดหรือว่าที่เป็นแผลสด
ค่ะ ที่คุณหมอบอกว่าล้างแผล
ใช
ครั้งสุดท้าย่แล้ว แล้วก็เปิดแผลแล้ว
ค่ะ
แห้งแล้วถึงจะใส่ได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าในช่วงแรกหลังคลอดเลยก็จะแนะนำเป็นแบบนี้ก่อน
ใส่คู่กัน
ค่ะ หรือคุณแม่บางคนแบบอยากจะเฟิร์มเร็วๆ ก็คือใส่กางเกงในก่อน แล้วก็ใส่อันนี้คู่กันได้เลยนะคะ
ค่ะ
โอเค
ก็จะช่วยให้หุ่นนะคะกลับคืนสู่สภาพเหมือนก่อนตั้งครรภ์ได้เร็วขึ้นค่ะ
ค่ะ ตัวนี้กล่องเป็นตัวไหนคะ อันนี้เนาะเป็นซีซ่า
ตัวอยู่นี่ค่ะ มีสองสีนะคะ
ซีซ่าแคร์2สี อันนี้ราคากล่องละ 1,590 บาทค่ะ เขามีไซส์ให้เลือกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เป็นไซส์ M กับ L นะคะ ก็เดี๋ยววัดรอบตัวกันมาค่ะ
แล้วก็มีเรื่องจะมารีวิวจากคุณแม่ค่ะก็มีคุณแม่มาซื้อหน้าร้านบอกว่าเพิ่งคลอดเนี่ยแหละแต่ว่า
ค่ะ
คลอดธรรมชาติและต้องการที่จะไปเหมือนงานแต่งของญาติอะค่ะเหมือนกับอยากให้หุ่นเร็วหรือเราใส่ชุดราตรีอะไรเรารู้สึกว่าเพรียว
ค่ะ
ก็ซื้อตัวนี้ไปใส่กับผ้ารัดหน้าท้องก็ช่วยให้ firm เลย ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าอันนี้พอเป็นเอวสูงก็จะเก็บหุ่นไปเลยนะคะ
อ๋อดีมากค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ ใช้งานได้เลย
ค่ะ ก็จะใส่สบายด้วย
ต่อไปก็จะเป็นรุ่น
จะเป็นกางเกงรุ่นที่เป็นนี้นะคะ Shape Fixer ค่ะสำหรับคุณแม่ที่
ค่ะ คลอดธรรมชาติ
คลอดธรรมชาติไม่ต้องไปกังวลเรื่องแผลผ่าอะไรเราก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ
ค่ะ
เหมือนกันก็คือมีไซส์ M แล้วก็ L ให้เลือกตามขนาดค่ะ ตัวกางเกงอะค่ะจะเป็นผ้าฝ้าย 100% นะคะ นุ่มมากเลย แล้วก็ ระบายอากาศได้ดีแต่ว่าการ support ดีมากนะ
ค่ะ
ค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีค่ะ ราคา 1,090 บาทค่ะ หมดแล้วสำหรับเหล่ากางเกงแล้วก็ผ้ารัดหน้าท้องนะคะยังย้ำว่ามันสำคัญนะคะคุณแม่ควรจะเตรียมให้ตัวเองเลยแล้วก็เราก็จะได้แบบมีความมั่นใจรูปร่างกลับมาสวยเหมือนเดิมเร็วเดี๋ยวนี้คุณแม่แบบสวยเร็วมากอะตกใจอะแบบเพิ่งคลอดน้องยังไม่กี่เดือนคุณแม่ใส่บิกินี่ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้จักการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อันนี้จะเป็น option เสริม
ใช
นะคะสำหรับการ
่
หลังคลอดเราจะประคบ ได้ทั้งหน้าท้องทั้งหลังหรือว่าเราเกิดปวดเมื่อยไหล่ให้นมลูกเยอะเมื่อยแขนอะไรเราประคบได้ทั้งตัวเลยโดยที่ตัวนี้มันจะเป็นเอาไปใส่ในไมโครเวฟนะคะ
ค่ะเราก็จะมีคลิปวิดีโอการใช้งานให้ดูนะคะ
ค่ะ
ก
ก็คือตัวนี้เราจะเอาแผ่นพลาสติกออกเนาะมันก็จะเป็นแบบผ้านุ่มๆผ้าแบบกำมะหยี่นุ่มๆเลยนะคะแล้วเราก็เอาเข้าในไมโครเวฟ1 นาที
็ ค่ะ
นะคะหรือว่าอุ่นต่อได้อีก30วินาทีคือกะเอาอะว่าเราอยากได้ร้อนประมาณไหนอะไรเงี้ยบางคนไม่ได้อยู่ห้องแอร์ก็ไม่ต้องร้อนมากบางคนอยู่ห้องแอร์ก็ร้อนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็เย็นอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังสามารถนำไปแช่เย็นก็ได้ค่ะ
แช่เย็นก็ได้
ค่ะ
ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยเนาะ
ตัวนี้ก็
ค่ะ มันจะมี2สีก็คือสีม่วงแล้วก็
ค่ะ สีฟ้า
สีฟ้านะคะซึ่งความแตกต่างมันเป็นยังไงเอ่ย
ตัวนี้
เหมือนว่าสีฟ้าเนี่ยมันจะ เล็กกว่าแล้วก็ใช้เวลาอุ่นไมโครเวฟแค่45วินะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ต้องอุ่น1นาทีสีม่วง คือขนาดแหละ ตัวสีฟ้าเนี่ยออกมาทีหลังขนาดมันจะเล็กกว่านะคะแต่ว่าราคาเท่ากันเนาะ550ค่ะก็ใครสงสัยวิธีการใช้งานถ้าซื้อแล้วเดี๋ยวเราส่งคลิปวิดีโอให้ดูซื้อกับ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
Pungklom นะคุณแม่บอกว่าชอบมากเลยอ่ะไม่ต้องอธิบายเยอะเดี๋ยวฉันดูคลิปวิดีโอเอง
ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่เก็ตอีกไม่ต้องกลัวค่ะโทรมาเราก็จะแบบ อธิบายตัวต่อตัวเลยคือ จริงๆแล้ว Pungklom อยู่มา10 ปีเนี่ยลูกค้าชอบเพราะว่ามันไม่ทิ้งกันไปไหนอ่ะมันอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ใช่ค่ะ
มีปัญหาอะไรก็ลูกคนที่2ที่3ที่4ยังไงก็ตามมาที่ Pungklom นะคะ ก็วันนี้เร็วมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีบไป่รับลูกค้าหน้าร้าน
ใช เพราะว่าวันหยุดนะคะวันนี้
ค่ะ
สีม่วงมีกลิ่นลาเวนเดอ
อ๋อ ขอเพิ่มนิดนึงนะคะสีม่วงนี้นะคะมันจะมีกลิ่นลาเวนเดอร์ด้วยแล้วก็ข้างในมันจะเป็นเม็ด
ร์ ค่ะ
flex เนาะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครจะมาช็อปคอกกั้นอาทิตย์ที่แล้วว่าคอกกั้นขายดีมากเลยอะ
ใช่
ค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวการเล่นของลูกเนาะ ใครจะขับรถมินิคูเปอร์เล็กแค่ไหนมาก็ สามารถเราส่ง Lalamove ตามให้ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าซื้อครบ 15,000 บาท เราช่วยค่าจัดส่งด้วยนะ 200 บาท แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์ซื้อครบเท่าไหร่นะ 50 บาท
1,500 บาทค่ะ
1,500 ก็เพิ่มให้เราก็ช่วยแล้ว 50 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ของภายในแบบ 1-2 ชั่วโมงเนาะเราจะรีบเตรียมให้ค่ะ
แล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่อาจจะถือเคล็ดนะคะร้านเราก็เหมือนกับซื้อเสร็จแล้วเพื่อได้ราคาโปรโมชั่นค่ะแล้วฝาก3เดือนด้วย ค่ะ
ใช่บางทีแบบคุณย่าคุณยายไม่ยอมให้เอาเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
สมมติ5 เดือน จะบอกว่า
เยอะนะฝากเยอะมากเลย
ใช่มีคนมาแอบซื้อเยอะมากเลยนะคะตอนนี้
<laughs> บางทีก็แบบมาหลายรอบแล้วก็สะสมไว้เรื่อยๆก็เราก็หาที่เก็บฝากไว้ให้นะคะ
ค่ะ
ก็ยินดีค่ะบางทีมันแบบซื้อไม่จบสักทีเนาะ
แล้วก็มีลูกค้าถามเยอะค่ะก็คือคาร์ซีทรถเข็นเราประกอบและติดตั้งให้ฟรีนะคะเพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อก็ทุกวันเลย
ใช่เพราะว่าซื้อของชิ้นใหญ่ที่นี่ยิ่งคุ้มนะคะเพราะว่าเรามีสะสมคะแนนด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทุ
ทุกๆ 50 บาทค่ะ
ก 50 บาทเราจะได้1คะแนน
แล้วก็ถ้าหากว่าครบ100คะแนนสามารถใช้แทนเงินสดได้100บาทค่ะ
สมมุติวันนี้พี่มาซื้อแล้วบิลพี่อ่ะ
แลกเลย
50,000 พี่ได้500คะแนน
ก็ใช้ได้เลยค่ะก็คือสมมติบาง
<laughs> ก็ใช้เลยโอเคงั้นก็เอาอันนี้เพิ่มไปค่ะลดให้ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วก็เพิ่มเงินอีกกี่บาทค่ะ
เยี่ยมมาก ค่ะหรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้อันนี้ไม่เฉพาะลูกค้าที่หน้าร้านนะ
ออนไลน์ด้วย
ลูกค้าออนไลน์ทุกช่องทางที่เป็นสมาชิกกับ
ค่ะ
Pungklom นะคะ อย่าลืมสมัครสมาชิกค่ะ
ค่ะแล้วก็รูดบัตรได้ไม่ชาร์จนะคะ
ค่ะ ไม่มีชาร์จคาร์ซีทรถเข็นก็ติดตั้งให้ด้วยมาดูที่ร้านเราได้เดี๋ยวคราวหน้าเราถ่ายโซนคาร์ซีทรถเข็นให้ดูบ้างดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ
มันแน่นจนไม่มีที่จะเดินแล้วตอนนี้
ใช่ แต่ว่าในช่วงต้นคลิปของเราวันนี้อะค่ะก็จะเห็นว่ามีลูกค้าหลากหลายแล้วก็มีลูกค้าเลือกในโซนรถเข็นคาร์ซีทด้วยนะคะ
ค่ะ
มีให้เลือกแล้วก็ทดลองใช้ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวสำหรับสัปดาห์หน้านะคะเราจะมีแขกรับเชิญจาก Baby Zen Yoyo เป็นคุณแอมเจ้าของ ไม่ใช่เจ้าของแบรนด์เป็นผู้นำเข้ารถเข็นที่พี่จะเรียกตลอดเลยว่า Baby Zen รถเข็นราคาเจ็บแต่จบ
ใช
ใช่ไหมเพราะหลาย่บ้านมีปัญหาเรื่อง รถเข็นหลายคันอะไรเงี้ยซื้อแล้วไม่จบสักทีอะไรเงี้ยแต่พี่ว่ามา
ค่ะ
Baby Zen มาเนี่ยจบแน่นอนก็เลยเชิญผู้นำเข้ามาให้ข้อมูลแบบละเอียดเพราะครั้งที่แล้วคุณเอ๋จาก
ลึก
เมโลมาเนาะเขาก็มาอธิบายเก้าอี้แบบเก้าอี้ขายดีมาก
ๆค่ะ ใช่ก็คือหลังจากจบ Live คราวที่แล้วลูกค้ามาเต็มหน้าร้าน
ใช่ไหม
ค่ะมาเยอะเลย
ก็เดี๋ยวคอยติดตามวันศุกร์หน้านะคะเดี๋ยวเราอาจจะแบบมีโปรเลยเนาะเดี๋ยวไปขอเขาก่อนยังไม่ได้ขอเลย
<laughs>
<laughs> ค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะพบกับไลฟ์ของ
ค่ะ
Pungklom ในวันศุกร์หน้าได้อีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ